สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World กับผมเจษอีกแล้วนะครับวันนี้เราเนี่ยนะครับช่วงนี้ได้ทำคลิปเกี่ยวกับพวกสงครามพวกทหารไปเยอะแล้วใช่ไหมวันนี้เนี่ยนะครับด้วยความที่เราเข้าเดือนกุมภากันมาแล้วใช่ไหมแล้วถ้าพูดถึงเดือนกุมภาเนี่ยก็ต้องพูดถึงวันวาเลนไทน์นั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเลยเอาคลิปเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับช็อกโกแลตมาฝากทุกคนกันนะครับผมว่าไอ้ช็อกโกแลตเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงใครเป็นคนเริ่มคิดค้นทำช็อกโกแลตขึ้นมาคนแรกถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลยนะครับกับเกร็ดประวัติศาสตร์ช็อกโกแลตเรื่องราวของเราเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไป 1,900 ปีก่อนคริสตกาลนะครับหรือว่า 1,900 BCE นั่นเองในพื้นที่ของอารยธรรมเมโสอเมริกาหรือว่าถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็คือประเทศเม็กซิโกครับชนพื้นเมืองแถวๆนั้นเนี่ยครับได้เริ่มมีการนำเมล็ดจากต้นคาเคามาปรุงทำอาหารนะครับโดยที่ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับไอ้ผงคาเคาเนี่ยมันยังไม่ได้มาเป็นช็อกโกแลตหรือว่าเป็นโกโก้อย่างที่เรารู้จักกันนะชาวพื้นเมืองเนี่ยได้นำเมล็ดคาเคานะครับมาบดผสมกับ cornmeal หรือว่าเมล็ดข้าวโพดตากแห้งที่นำมาบดแล้วนะครับแล้วก็ผสมกับพริกป่นด้วยจากนั้นเนี่ยนะครับก็นำผงเหล่านั้นเนี่ยมาผสมกับน้ำจึงได้เป็นเครื่องดื่มครับซึ่งรสชาติเนี่ยนะครับไม่ได้มีความหวานแล้วก็ไม่ได้มีรสชาติอร่อยเลยมันจะเป็นน้ำขมๆเฉยๆเลยครับแต่พวกเขาเนี่ยนะครับคิดว่าไอ้น้ำคาเคาเนี่ยมันคือเครื่องดื่มของชนชั้นสูงเลยนะครับเพราะเขาคิดกันว่าอีเมล็ดคาเคาไอ้ต้นคาเคาเนี่ยมันคือสิ่งที่เทพเจ้ามอบให้เขาครับแล้วไอ้เทพเจ้าที่เราพูดถึงกันเนี่ยมีชื่อว่าคูคูคานนะครับเป็นเทพเจ้าที่มีลักษณะเป็นเหมือนงูที่มีปีกนะครับด้วยความที่ไอ้เมล็ดคาเคาเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งล้ำค่ามากใช่ไหมชาวแอสเท็กเนี่ยเลยได้นำเมล็ดคาเคาเนี่ยนะครับมาใช้เป็นหนึ่งในสกุลเงินด้วยในการแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆด้วยเมล็ดคาเคาเนี่ยแหละและยังมอบเป็นรางวัลให้กับทหารหากรบชนะด้วยนะนอกจากนี้เมล็ดคาเคาเนี่ยยังได้ถูกนำไปใช้ในพิธีกรรมต่างๆอีกด้วยคือเรียกได้ว่าอยู่คู่อารยธรรมเมโสอเมริกันเนี่ยมานานมากๆเลยและเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป 3,000 ปีนะครับชาวยุโรปเนี่ยกำลังจะได้รู้จักกับเมล็ดคาเคาเป็นครั้งแรกในปี 1519 นะครับผมเฮอร์นานคอร์เทสนะครับนักสำรวจชาวสเปนได้เดินทางมาที่เมืองเทนอชทิลานนะครับเพื่อมาเข้าเฝ้ากษัตริย์มอนเตซูมาเป็นครั้งแรกครับผมโดยที่กษัตริย์มอนเตซูมาเนี่ยนะครับก็ได้ต้อนรับนักสำรวจชาวสเปนเป็นอย่างดีโดยการรินน้ำจากผลคาคาวเนี่ยนะครับใส่มาในถ้วยทองคำแจกให้เหล่านักสำรวจชาวสเปนได้กินกันทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับต้องตกตะลึงในรสชาติที่เข้มข้นและกลมกล่อมของไอ้เมล็ดคาคาวเนี่ยเหล่านักสำรวจนะครับเลยได้ทำการแลกเปลี่ยนแล้วก็นำเมล็ดคาคาวล็อตแรกนะครับกลับไปที่ยุโรปด้วยพอเมล็ดคาคาวได้เดินทางมาถึงสเปนเนี่ยนะครับก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยโดยเฉพาะพวกขุนนางชั้นสูงและคนที่มีเงินนะครับผมในตอนแรกเนี่ยนะครับคนเนี่ยนิยมบริโภคเมล็ดคาคาวนะครับเป็นยามากกว่ายังไม่ได้มีการดัดแปลงเป็นขนมหรือเป็นเครื่องดื่มนะครับผม ด้วยความขมของมันเนี่ยคนเลยเชื่อว่าไอ้เมล็ดคาเคาเนี่ยมีฤทธิ์ในการรักษาพวกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ แต่ด้วยความที่มันขมไปเนี่ยครับคนก็เลยลองใส่พวกสิ่งที่ให้ความหวานลงไปนะครับเช่นน้ำตาลน้ำผึ้งหรือว่าวานิลาก็ตามเนี่ยแล้วมันดันอร่อยขึ้นมาทำให้การบริโภคคาเกาหรือว่าผงโกโก้หรือช็อกโกแลตเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมในการบริโภคเป็นขนมหวานนะครับผมแต่ด้วยการที่มันผลิตยากมากๆเลยนะครับไอ้เมล็ดคาเคาเนี่ยราคาของมันนะครับเลยสูงแล้วก็หากินยากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันต้องนำเข้ามาจากแถบอเมริกาใต้หรือว่าโซนทะเลแคริบเบียนเท่านั้นนะครับแต่พอมาในปี 1828 เนี่ยนะครับมันได้มีนักประดิษฐ์คนหนึ่งนะครับได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาในการแยกส่วนที่เป็นน้ำมันกับส่วนที่เป็นเนื้อแยกออกจากกันให้เหลือเพียงผงนะครับซึ่งเป็นผงโกโก้ทำให้เพิ่มผลผลิตของไอ้ผงโกโก้เนี่ยได้อย่างมากเลยเพราะว่าเราได้ใช้มันอย่างเต็มประสิทธิภาพใช่ไหมครับคนคนนั้นเนี่ยนะครับเป็นชาวอัมสเตอร์ดัมที่มีชื่อว่าคอนราดแวนเฮาเทนนะครับคุ้นๆกันไหมครับแวนเฮาเทนนี่เลยครับมันคือยี่ห้อของผงโกโก้ชื่อดังที่อยู่มานมนานมากๆเลยคือแวนเฮาเทนคนเดียวกันเนี่ยแหละครับผมซึ่งไอ้ผงโกโก้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเอาไปชงกับน้ำร้อนใช่ไหมเราก็จะได้น้ำโกโก้ออกมาเป็นน้ำช็อกโกแลตที่เรากินกันหรือถ้าเราเอามาผสมกับเนยนะครับหรือไขมันต่างๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นช็อกโกแลตแท่งสีน้ำตาลแบบนี้แหละครับผมจากนั้นเนี่ยนะครับคนก็เอาช็อกโกแลตเนี่ยไปต่อยอดกันมากมายเลยเช่นใส่นมเข้าไปเลยกลายเป็น milk chocolate หรือว่าใส่ผลไม้ใส่อะไรเพิ่มเติมกันไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมเหมือนกันนะครับในยุคนั้นเนี่ยพอมาถึงศตวรรษที่ 20เนี่ยนะครับปี 1900 ขึ้นไปช็อกโกแลตก็ไม่ใช่ของ high-end อีกต่อไปครับใครๆก็สามารถกินช็อกโกแลตได้หมดเลยเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับฐานการผลิตของผลคาเคาเนี่ยมันต้องปลูกได้เฉพาะในพื้นที่อเมริกาใต้เท่านั้นใช่ไหมครับหรือว่าทะเลแคริบเบียนเนี่ยแต่พอพวกเขาได้ค้นคว้าแล้วรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลคาเคาเนี่ยมันสามารถโตได้ทุกที่ที่อยู่ใกล้เส้น equator หรือว่าเส้นศูนย์สูตรทำให้นะครับการผลิตเนี่ยก็ได้ขยายไปที่ทวีปแอฟริกาครับผมแต่ว่าเบื้องหลังความหวานอร่อยของช็อกโกแลตเนี่ยนะครับมันมีเรื่องน่าเศร้าอยู่ครับผมเพราะว่าในทวีปแอฟริกาเนี่ยคนส่วนมากที่ถูกใช้มาเพื่อเป็นแรงงานในการปลูกไอ้ผลคาเคาเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยนะครับเป็นแรงงานทาสซะส่วนใหญ่แล้วก็รวมถึงแรงงานทาสที่เป็นเด็กด้วยนะเรื่องราวน่าเศร้ามากเลยใช่ไหมครับความหวานของช็อกโกแลตที่เรากินกันเนี่ยเราไม่เคยรู้กันมาก่อนเลยนะว่ามันมีประวัติศาสตร์ที่น่าเศร้าอยู่เหมือนกันนะครับผมวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของช็อกโกแลตที่ไม่ค่อยจะหวานเท่าไหร่เลยใช่ไหมแต่ก็นั่นแหละครับประวัติศาสตร์ก็คือประวัติศาสตร์ครับเราไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้เพียงแค่เรานะครับเรียนรู้เรื่องราวของมันแล้วก็ให้มันสอนและคอยเตือนใจพวกเรานะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมเจษต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับคลิปนี้สั้นๆครับผมแล้วถ้าอยากให้เรานะครับหยิบยกเรื่องราวประวัติศาสตร์เกร็ดความรู้เรื่องอะไรมาสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยวันนี้ผมก็ขอลาไปเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ฟังจนจบครับไปแล้วครับบ๊ายบาย